สวัสดีครับ พบกับช่องบ้านและที่ดินดีๆนะครับ วันนี้ผมมีที่ดินแบ่งขายที่จังหวัดสุพรรณบุรีมานำเสนอนะครับ เป็นที่ดินในโครงการเพชรรุ่งเรืองนะครับ ที่ดินวิวภูเขา เหมาะสำหรับสร้างบ้านทำสวนผสม ดินดีอากาศดีแล้วก็ติดชุมชนด้วยนะครับ มีไฟฟ้าและน้ำประปาทุกแปลงเลยนะครับ มีถนนสาธารณะก็กว้างประมาณ 7 เมตรนะครับ น้ำไม่ท่วมแน่นอน อยู่ที่ตำบลหนองโอ่งอำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำ มีสถานที่ท่องเที่ยวไหว้พระห้าขุนเขาอู่ทองนะครับ ตัวที่ดินนั้นอยู่ใกล้ปั๊มปตทเซเว่นอีเลฟเว่นและก็คาเฟ่อเมซอนเพียง 7 กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้อำเภออู่ทอง 9 กิโลเมตร อยู่ใกล้วิทยาลัยการอาชีพอู่ทอง 4 กิโลเมตร อยู่ใกล้เทสโก้โลตัสอู่ทอง 11 กิโลเมตร แล้วก็ใกล้ที่โรงพยาบาลอู่ทองก็ 12 กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้พระพุทธรูปแกะสลักหน้าผา 12 กิโลเมตร อยู่ใกล้อุทยานพระฤาษีองค์ใหญ่ที่สุดในโลกก็ 11 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อยู่ใกล้วัดเขาดีสลัก 5 กิโลเมตร ราคาขายเริ่มต้นอยู่ที่ 100 ตารางวา 135,000 บาทนะครับ ฟรีค่าโอนและก็ภาษีนะครับสำหรับใครที่ทุนน้อยนะครับ เรามีแบบผ่อนด้วยนะครับ 100 ตารางวาผ่อนที่เดือนละ 4,000 บาทนะครับ 72 งวด ถ้าผ่อนเดือนละ 10,000 บาทที่ 15 งวดไม่มีดอกเบี้ยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อคุณจิราพรได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0968979556 ขอบคุณครับ